มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ สาวบุญพรครับ เย้ ไม่ทราบว่าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ได้ถ้วยอีกแล้วครับผม ชั่วโมงกับอีก 8 นาที 50 วิครับ นี่นะครับ เหยาะๆครับ ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรครับ ได้ถ้วยอีกแล้วครับผม
อารมณ์คันนี้ศรีสะเกษได้ยกคันนี้ไปแล้วไปเชิญ เดี๋ยวมันเป็นสถานการณ์ วันนี้
ไหนดูที่ได้ที่เท่าไหร่ มาแล้วครับ ได้ที่ 3 เดินเดินเดินลุก เดินไป มา แขวนป้ายไว้ แขวนป้ายไว้ ได้อีกแล้วครับ ดูอาการครับ ดูอาการจะล้มครับ
วีรศักดิ์จันทรัตน์นะครับ ท่านผู้อำนวยการ
รอครับรอน้องโบรับรางวัลนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบข้างนะครับบรรยากาศของ
นะครับได้ให้เกียรติ มอบรางวัลกับนักวิ่งในโอกาสนี้นะครับ
งานวิ่งที่
ขอเรียนเชิญครับ
โรงเรียนกำแพงครับ นะครับคึกคักคึกคักมากๆเลยทีเดียวครับ
นะครับท่านผู้อำนวยการวีรจันทรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกขอเรียนกราบเรียนเชิญครับ วันนี้ท่านก็มาวิ่งเหมือนกันนะครับท่านใส่เสื้อ ครับ
ค่ะ ซึ่งลำดับของการเรียงมอบคะแนนนะคะ เราจะเรียงลำดับตั้งแต่1ถึง5นะคะลำดับที่1นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธนวันนะคะ มงคลเกษตรนะคะ สังกัดชมรมแอโรบิกอำเภอเมืองนะคะ
ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับ
ดีด้วยนะคะ ในรุ่นระยะทาง 5 กิโลเมตร อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าท่าน
ครับผม เก่งเนาะ
อยู่ในประเภทอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ
วีรศักดิ์จันทรัตน์นะครับท่านผู้อำนวยการ
รอครับรอน้องโบรับรางวัลนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบข้างนะครับบรรยากาศของ
นะครับได้ให้เกียรติ มอบรางวัลกับนักวิ่งในโอกาสนี้นะครับ
งานวิ่งที่
ขอเรียนเชิญครับ
โรงเรียนกำแพงครับ นะครับคึกคักคึกคักมากๆเลยทีเดียวครับ
นะครับท่านผู้อำนวยการวีรจันทรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกขอเรียนกราบเรียนเชิญครับ วันนี้ท่านก็มาวิ่งเหมือนกันนะครับท่านใส่เสื้อ ครับ
ค่ะ ซึ่งลำดับของการเรียงมอบคะแนนนะคะ เราจะเรียงลำดับตั้งแต่1ถึง5นะคะลำดับที่1นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธนวันนะคะ มงคลเกษตรนะคะ สังกัดชมรมแอโรบิกอำเภอเมืองนะคะ
ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับ
ดีด้วยนะคะ ในรุ่นระยะทาง 5 กิโลเมตร อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะดูแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าท่าน
ครับผม เก่งเนาะ
อยู่ในประเภทอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรองวิชิตคุณมาศเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักวิ่งวันนี้ค่ะลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณวุฒิวัฒน์สายป่านประธานชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพอำเภอ อุทุมพรพิสัยนะคะ UTP Runner นะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะให้กับนักวิ่งในรายการต่อไปนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลในระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะ ในรุ่นอายุ 20-29 ปีหญิงนะคะ ขอแสดงความยินดีกับร้อยตำรวจหญิงจุรามณีนิยมวงศ์นะคะ สังกัด UTP อุทุมพรรันเนอร์ค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะ คุณเพ็ญนภาอินตนัยนะคะ เป็นนักวิ่งอิสระค่ะ ลำดับที่ 3 นะคะ คุณสุรภาพรแสงแพงศรีนะคะ สังกัดบุญมาทีวีช่อง 67 ค่ะ ลำดับที่ 4 ค่ะ คุณพานุมาตรบุญสิงห์นะคะ สังกัด นักวิ่งอิสระค่ะ และนะคะ คุณสิริพรบางศรีนะคะ สังกัดนักวิ่งอิสระอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ขอรายการวิ่ง รับรางวัลชุดต่อไปด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวท่านรอมอบอีกหนึ่งรายการก่อนนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลในระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะ รุ่นอายุ
เป็นไงบ้างครับ
15-19 ปีหญิงนะคะ
ปลื้มใจไหม
ขอแสดงความยินดีกับลำดับที่ 1 นะคะคุณสุรวดีเกตกุลค่ะสังกัดโรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษกค่ะ
ดีใจโอเค สมกับความเหนื่อยเชิญครับผม ไป ถ่ายรูปไป
วันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ส่งมาวิ่งเหมือนกันนะคะมาท่านมาด้วย
ขอดูถ้วยหน่อย
ลำดับที่ 2ค่ะนางสาวจารุวรรณชัยศิลป์ค่ะสังกัดโรง่เรียนกำแพงค่ะ
ถ้วยชัดๆหน่อยครับ นี
ค่ะ โอ้ได้ยินชื่อโรงเรียนกำแพงนะคะ
โอ้ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปเรารักกำแพง หน่อยนึง
ลำดับที่ 3 นะคะ คุณชลิตาบัวมาศสังกัดโรงเรียนกำแพงค่ะ
ก็ได้รับถ้วยครับ